พามาดูว่านว่านหอมออกออกดอก ว่านเปาะนั่นแหละค่ะ ว่านเปาะหรือว่านหอม ว่านเปาะว่านหอมออกดอกดอกสี อุ๊ย สีขาวแล้วก็มีสีม่วงตรงกลาง มีสีม่วงตรงกลาง อุ้ยดอกสวยนะเนี่ย ดอกสวยดอกสวย ดอกสวยให้ชมใกล้ๆดอกสวย ออกดอกเดียวเองมีตั้งหลายกระถาง ชายชนก็ เพิ่งจะฟื้นคืนชีพ หลังจากที่ไม่ได้ดูแลตั้งสามเดือน ไม่คิดว่าชายชนจะ งอกขึ้นมาใหม่ออกต้นขึ้นมาใหม่ นี่ทับทิมเม็ดเล็ก ใบใหญ่บานเต็มกล้องเลยค่ะ พาชมว่านเปาะยังติดใจดอกไม่หายว่า ดอกเขาสวยงามมาก ดอกสวยงามมากแต่ว่าไม่ชูไม่ชูก้าน ดอกจะติดอยู่กับลำต้นอยู่กับยอด พยายามจะถือกล้องนิ่งๆให้เพื่อนๆชม ดอกว่านเปาะ สวยๆ คือสวยจริงอะตัวจริงตัวจริงยิ่งสวย ตัวจริงยิ่งสวย ใบของว่านเปาะหรือว่านหอมเนี่ยถ้านำมาใส่กับ ผสมเครื่องปรุงพริกแกง แกงเผ็ดหรือแกงคั่วนี่จะหอมหวานมากๆค่ะ แล้วแต่คนชอบเนาะ ได้ข้อมูลมาอีกช่องทางหนึ่ง จากอีกเพจหนึ่งบอกว่าเนี่ยเรียกว่านหอมเป็นเป็นไม้มงคลเป็นว่านมงคลให้ปลูกไว้หน้าบ้าน ให้ปลูกไว้หน้าบ้านแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ชอบชอบดอก ที่ว่ามี สีม่วงๆ ติดมาด้วยเนี่ยค่ะ สีม่วง สีขาวม่วง โอเคค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะ